สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับ มื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะกะมีแนวทางมาจากปู่ขุนนะครับเด้อครับ เป็นลาวพัฒนาครับ ชุดของปู่ขุน ชุดงามๆครับ ตัวเลขงามๆเนาะครับ สำหรับงวดที่แล้วของปู่ขุนครับ ลาวพัฒนางวดวันที่ 29 ครับ วันพุธที่ 19 พฤษภา 67 แล้วครับ เลขบนล่างของปู่ขุนกะเลขวินของเพิ่น 2 3 4 5 6 7 ครับ 4 5 ก็มาเนาะครับเนาะ 4 กับ 5 ก็มาครับ สำหรับเลขวินของเพิ่นเข้าเต็มๆแล้วครับ 4 5 เนาะครับเนาะครับ มาเต็มๆ 4519 ครับ สำหรับเลขชุดที่แล้วครับ เลขลาวพัฒนา 4 ตัวครับ เลข 4 ตัวงวดที่แล้วครับ 19 ครับ 19 กับ 5445 ครับ ครับ สำหรับเลขรูดของปู่ขุนงวดที่แล้วครับ เพิ่นรูดไปที่ 7 กับ 4 เหรอครับ เลขจับคู่มีทั้งหมด 6 7 คู่ครับ มีทั้งหมด 7 คู่ครับ ก็มี 23 25 37 62 63 แหละครับ 72 74 เนาะครับเนาะครับ ก็ออก 54 ซะครับ ครับ เลข 3 ตัวปู่ขุนให้มางวดที่แล้วก็ 374 ครับ 674 ครับ 74 74 ทั้งนั้นครับ เพิ่นมา 74 เนาะครับเนาะ 7 กับ 4 ครับ สำหรับเลขรูดของเพิ่น เลข 4 ตัวปู่ขุนให้ 6374 ครับ 63 เพิ่นมาทาง 74 ครับ รูดครับ สำหรับชุดนี้ของปู่ขุน ไปต่อนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขปู่ขุน ปู่ขุนพารวย งวดนี้ปู่ขุนให้ไปตัวใดล่ะ ปู่ขุนพารวยครับ ตัวเลขงามๆสำหรับปู่ขุนครับ เอามาต้อนมาฝากนะครับเนาะครับ สำหรับเลขปู่ขุนครับ เอาเข้ามาเบิ่งเลยนะครับเนาะครับ งวดนี้เพิ่นก็หลุดไปครับ แต่ว่าเลขวินเลขรูดของเพิ่น เลขวินครับ เลขวินเลขจับคู่ของเพิ่นเข้าครับ เข้างามๆเด้อครับเด้อครับ ครับ สำหรับเลขปู่ขุนครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ไปทางลาวแล้วครับมื้อนี้ ลาวพัฒนา ประจำวันที่ 31 วันศุกร์ที่ 31 พฤษภานะครับ สิ้นสุดแล้วครับ สิ้นสุด สิ้นพฤษภานะครับเนาะครับ เอา มื้ออื่นก็เป็นวันที่ 1 แล้วครับ ครับ สำหรับเลขปู่เพิ่นไปบนล่าง เลขบนเลขล่างครับ บนล่างปู่ให้ไปจับคู่ เอาปู่ให้ไป 0 1 2 3 4 5 ครับ บ่มี 6 ครับ บ่มี 6 ครับ มี 0 1 2 3 4 5 ครับ งามครับ สำหรับตัวนี้ครับ สำหรับวิ่งรูด รูดปู่รูดไปที่ 1 กับ 4 เหรอครับ 1 กับ 4 นะครับเด้อครับ 1 และ 4 ครับ จับคู่ 1 2 3 4 5 6 มีหกคู่ครับ ชุดนี้ครับ ชุดนี้มีหกคู่ด้วยกันครับ ก็มี 04 04 14 14 แล้วก็ 20 20 ตามไปด้วย 25 25 3 31 31 34 34 ครับ เลขเพิ่นก็สิได้กลุ่มนี้แหละครับ กลุ่มนี้เนาะครับเนาะ สำหรับเลขปู่ขุนครับ ก็เลขสามตัว เลขสามตัวมีอยู่ ไปที่อยู่สองหางครับ มีอยู่สองหางด้วยกันครับ 014 แล้วก็ 214 ไปที่ 214 ครับ นี่ครับ ตัวงาม เลขสี่ตัวก็มาด้วยครับ สำหรับปู่ขุน ปู่ขุนให้ไปสี่ตัวก็ 2 20 14 ครับ แตกแท้ครับเพิ่นว่าครับ อันนี้เป็นของชุดของปู่ขุนนะครับเด้อครับ ปู่ขุนพารวย ปู่ขุนพารวยครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะครับเนาะ ครับ ครับ มาเบิ่งตัวกลมของปู่ครับ ปู่ให้กลมไปที่ ตัวกลมมีอยู่ เป็นลาวพัฒนาครับ มีกลมเดียว วันที่ 31 นะครับเด้อครับ วันที่ 31 บนล่าง เลขวินปู่ครับ งามๆ เลยครับเด้อครับ เอาไปรูดเบิ่งครับ สำหรับตัวกลมปู่ขุน เพิ่นกลมไปที่ 14 เลขสามตัวกลมไปที่ 214 ครับ 214 ครับ แตกแท้สามตัวสี่ตัวครับ สามตัวสี่ตัวครับ แตกแท้ครับ อันนี้ครับ สำหรับของปู่ขุนนะครับเด้อครับ งวดวันที่ 31 แหละครับ วันศุกร์เนาะครับเนาะครับ เอาไปโชคไปหมานครับ เอาไปร่ำไปรวยเพิ่นว่าครับ ปู่สั่งรวยครับ ครับ สำหรับบนล่างของเพิ่นก็ 0 1 2 3 4 5 ครับ ขาดก็สิมีตัวบ่เต็มของเพิ่นก็ 6 7 8 9 ครับ เอาซุมนั้นไปจับก็ได้ครับ ซุมมันขาดไปเนาะครับเนาะครับ เอาซุมมันบ่มีเพิ่นเขียนมาก็เอาไป 6 7 8 9 ครับ เอาไปเลยครับ ราคาแตกสี่ตัวไปครับ 6 7 8 9 ครับ ไม่มี ซุมนี้ซุมมีแล้วก็ให้ปู่ขุนไปครับ เนาะครับเนาะครับ เอาสำหรับรูดของเพิ่นก็ 1 กับ 4 แหละครับ 1 กับ 4 ครับ จับคู่กับหกคู่ 04 14 20 25 31 34 แหละครับ มีหกคู่เนาะครับเนาะ กลมเด่นกับ 14 แหละครับ สำหรับเลขสามตัว 014 214 กลม 214 ครับ 2014 อันนี้เป็นเลขสามตัวสี่ตัวครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อครับ เอาไปโชคๆ มันๆ ครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาของปู่ขุนครับ ปู่ขุนสั่งรวยนะครับ ครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเด้อครับ ครับ ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ ครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนสู่ผู้สู่คนล่ะครับ ซุม ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะครับ ขอให้เอฟซีโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อครับเด้อครับ ครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ